ลงทุนหุ้นปันผล ฉบับมือใหม่ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ เข้าไปแล้วครับ ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี นั่นเอง ก็ผ่านมาทั้งหมด สอง ปีแล้วครับ กับการลงทุนหุ้นปันผลครับ มีทั้งซื้อ มีทั้งขาย เก็งกำไรก็ว่ากันไป แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการถือนะครับ เพราะว่าหุ้นปันผลเนี่ยเราต้องสะสมของเขาสักระยะหนึ่งเนาะ ถ้าเราไม่ได้มีต้นทุนที่สูงนะครับ เราก็สามารถทยอยสะสมได้ถ้าเขาเป็นหุ้นที่ดีครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ หุ้นปันผลเนี่ยมีเยอะมากๆ หลากหลายตัวมากๆครับ แค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปใน เซ็ต เอช ดี ครับ คุณจะเจอหุ้นปันผลที่แบบเยอะมาก ทั้งๆที่ในปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ตลาดหุ้นไทยครับ ติดลบลงมา แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ใน เซ็ต เอช ดี เนี่ยบวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถชนะในส่วนของตลาดได้ แสดงว่าพวกหุ้นปันผลเนี่ยครับ เป็นหุ้นที่สามารถทำกำไรให้กับพวกเราได้นั่นเอง อ่า วันนี้ครับ มาก็มีตัวเพิ่มเติมเข้ามาแนะนำครับ ก็คือตัว พี เอช โอ แอล หรือเขาเรียกกันว่าตัวผลนั่นเองนะครับ ก็คือผลทยะ อ่า เป็นตัวหนึ่งที่จะเอาเข้ามาอยู่ในพอร์ตหุ้นปันผลนะครับ โดยสรุปรวมแล้วกันเนาะ ผ่านมา สอง ปีก็เป็นอย่างที่หน้าจอให้ทุกคนเห็นครับว่าพอร์ตที่เกิดขึ้นนะครับ สอง ปีที่มาลงทุนต่อเนื่องกันมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ก็พิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยขายไปแล้วหรือซื้อตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาพูดคุยกัน คราวนี้เรามาทำความรู้จักในส่วนของพลกันบ้างสักนิดนึงครับ ตัวพลเองครับ เขาเป็นบริษัทหุ้นขนาดเล็กครับ อยู่ในกลุ่มของ เอ็ม เอ ไอ เนาะ ก็เป็นสาย safety ครับ ยังมีโอกาสเติบโตได้ปันผลดีกลยุทธ์ ก็มีค่อนข้างหลากหลายช่องทางนะครับในการขายของเขาเนาะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่โดยภาพรวมเนี่ยมามองว่าตัวธุรกิจเนี่ยครับมีความน่าสนใจอยู่นั่นเองครับ เริ่มต้นครับตัวพลเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับธุรกิจจำหน่ายสินค้านะครับ ความปลอดภัยอาอาชีวะอนามัยพวกสิ่งแวดล้อมให้มองง่ายๆ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหลักคำว่า safety ทำหมดเลย รวมไปถึงครับธุรกิจบำบัดน้ำครับอ่าบำบัดน้ำแล้วก็ดูแลพวกสภาพสิ่งแวดล้อม อุปกรณ์ พี พี อี ต่างๆ พวกนี้มีให้ครบจบเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่ อยู่ในสายเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยมาร์คเชื่อว่าต้องรู้จักครับ รู้จักเป็นอย่างดีเลยสำหรับตัวพลอ่าในส่วนของพลครับอย่างที่บอกเนาะสามธุรกิจของเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้จำหน่ายแค่สินค้าที่ภายใต้แบรนด์ที่เกี่ยวกับพลนะ ก็คือภายใต้พวกเอ่อ Honeywell สาม เอ็ม Ansell พวกเนี้ยจะใช้หมดเลยที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ safety แถมราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับ และในส่วนของพวกเกี่ยวกับสภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เป็น water treatment ก็คือระบบบำบัดน้ำเสียนั่นแหละให้กับโรงงานอุตสาหกรรม ตรงเนี้ยเขาก็รับตรวจสอบแล้วก็รับจัดทำด้วย ดังนั้นเนี่ยในส่วนแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้มันมีความน่าสนใจอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เราจะเห็นว่าในพวก การก่อสร้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่พวกบริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยเนาะแล้วก็ตัวพลเองเนี่ยครับเขาก็ยังสามารถทำผลประกอบการได้ตามโจทย์ที่เขาคาดการไว้อ่าอะไรคือสิ่งที่ออกมาพูดไว้ใน Opp Day ก็สามารถทำได้ตามนั้นเลยและความน่าสนใจตรงนั้นยังไม่พอครับยังมีในส่วนของตัวเลขทางสถิติด้วยเออไม่ว่าจะเป็นตัว พี อี นะครับที่อยู่ในโซน แปดจุดห้าสอง เออน่าสนใจอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้หุ้นไทยราคาตกนะครับ พี อี ก็จะค่อนข้างโอเคใช้ได้ อี พี เอส ครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง ครับเออในอนาคตข้างหน้านะครับในส่วนของ P อ่า อี พี เอส เนี่ยน่าจะขยับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้า นะครับดูจากผลประกอบการที่เกิดขึ้นและไตรมาสที่ผ่านมานะครับปันผลครับอยู่ที่ แปดจุดสาม ครับเอออันนี้แหละคือสิ่งที่เราสนใจเนาะเพราะว่า ปันผลออกมาได้ขนาดนี้นะครับก็น่าจะทำกำไรได้ค่อนข้างดีต่อมาจะเป็น พี บี วี ครับที่ไม่ได้อยู่ในหน้าจอนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่าถามว่าสูงไหมก็ในมุมของมาร์คมาร์คมองว่ายังไม่สูงครับเพราะว่ามันมีการน่าจะปรับตัวลดลงอีกด้วยซ้ำเพราะช่วงนี้มันเป็นกราฟขาลงดังนั้นน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการช้อนเข้าซื้อครับส่วน อาร์ โอ อี ครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เท่าครับก็อยู่ในระดับที่กลางๆครับต้องบอกว่าในช่วง ปีที่ผ่านมานะครับตัวพลเนี่ยก็ถือว่าทำผลประกอบการ เป็นไปได้ตามคาดนะครับแล้วก็ quarter สามเนี่ยก็กลับขึ้นมาฟื้นนะครับฟื้นสภาพได้เนาะก็เลยทำให้มันกลับมาดูดีเฉยนะดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมมาเลยมองว่าเอ้ยมันเป็นตัวที่เพื่อนๆน่าจะเอาไปทำการบ้านแล้วก็น่าจะเอาเข้ามาอยู่ในตัวหุ้นปันผลของเราได้เพราะโดยสิ่งที่มาไปดูนะครับเป็นองค์ประกอบหลักๆของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นไตรมาสสามที่เขาแบบ สามารถขยับตัวได้ขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงพวกค่าใช้จ่ายต่างๆที่เขาสามารถบริหารแล้วก็จัดการได้เป็นอย่างดีและกลุ่ม safety ครับยังมีโอกาสเติบโตขึ้นอีกนะครับในกลุ่มนี้เนาะถึงแม้นะเศรษฐกิจจะซบเซานะครับแต่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันยังเป็นเรื่องสำคัญนะมามองว่าเวลามีปัญหาแล้วกันเวลามีปัญหาเนี่ยเขาจะมองหาจุดนี้แหละแล้วมันเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยเออบริษัททุกบริษัทก็ต้องให้ความสำคัญในส่วนของตรงนี้ครับเออมันเลยทำให้ตัวเนี้ยมันมีความน่าสนใจอยู่ครับเพราะว่าในการปันผลเนี่ยเขาจ่ายตัว payout ratio ครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะโดยคาดการณ์เนี่ยอยู่ออกมานี่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ในช่วงที่ผ่านมาครับเออก็จ่ายประมาณช่วงมีนาแหละเออมีนากุมภาประมาณเนี้ยเออได้รับการอนุมัติเสร็จก็มีการจ่ายออกมานะครับโดยมุมมองครับมามองว่าเอ้ยตัวเนี้ย โดยภาพรวมเนี่ยเนื่องจากสินค้ามันเป็นสินค้าที่ margin สูงอ่า margin สูงถ้าบริษัทสามารถบริหารแล้วก็จัดการควบคุมต้นทุนได้นะครับมันจะทำให้ บริษัทเนี่ยสามารถมีกำไรเพิ่มเติมขึ้นได้อีกอ่าดังนั้นตัวนี้ก็ลองดูครับมามองว่าในอนาคตเนี่ยก็ถือว่าน่าจับตามองพอสมควรครับแต่มันก็มีจุดที่เราจะต้องแบบเข้าไปโฟกัสแล้วก็เข้าไปสังเกตนะครับเนื่องจากกำไรในช่วงไตรมาสปีที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านใช่ไหมครับก็ใกล้เคียงจากปีก่อนเล็กน้อยนะครับถือว่าปีปีหกแปดเนี่ยทำได้ดีแล้ว นะครับแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าปีหกเจ็ดนิดนึงเนาะแต่กำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าล้านเนี่ยก็ถือว่าเติบโตขึ้นนะครับในสามไตรมาสที่ผ่านมาเท่านั้นยังไม่พอในกลุ่มของ gross margin นะครับหรือว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยก็เติบโตขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นจุดดีใช่ไหมครับส่วนจุดที่เราต้องไปโฟกัสเป็นพิเศษครับต้องบอกว่าในกลุ่มของลูกค้าโรงงานครับเออถ้าเราไปดูเนาะในกลุ่มของลูกค้าโรงงานเองครับก็ถือว่า กำลังการซื้อเนี่ยยังจะไม่ค่อยสูงมากเพราะว่ากลุ่มโรงงานช่วงนี้ครับเราจะเห็นว่าเขามีการแบบ lay off หรือว่ามีการประกาศผลไตรมาสต่างๆออกมานะครับก็อาจจะทำให้เขามีการปรับลดในพวกอุปกรณ์พวกนี้และอุปกรณ์พวกนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ฟุ่มเฟือยนะเออถ้าเรามองในกลุ่มของบริษัทนะครับก็จะมองว่าฟุ่มเฟือยดังนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีการลดทอนในส่วนของตรงนี้ได้ในปีถัดๆไปเออเพราะว่าตัวเก่ายังพอใช้ได้เออไม่ต้องนำเข้าตัวใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้อันที่สองครับก็เรื่องการนำเข้าสินค้าครับเนื่องจากตัวพลเนี่ยเขามีการนำเข้าเขาไม่ได้ผลิตเองเนาะเขามีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศครับหมายความว่าสินค้าพวกนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับพวกราคาค่าเงินบาทหรือแม้แต่พวกอัตราดอกเบี้ยภาษีนำเข้าพวกนี้โดนผลกระทบแบบจากจังหนักเลยเพราะว่าช่วงที่ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่สามสิบสี่บาทเอออันเนี้ยหนึ่งดอลลาร์สามสิบสี่บาทก็ยังพอโอเคแต่พอมันขึ้นไปสามสิบเจ็ดอันเนี้ยต้องกังวลแล้วนะครับว่าสินค้าที่ซื้อมาเนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงครับอันที่สามครับที่มาร์คแบบเข้าไปดูเลยนะก็จะเป็นในส่วนของตัว สินค้าที่มาจากจีนครับเพราะช่วงนี้เราจะเห็นว่าพวกบริษัทที่มาจากจีนเนี่ยเริ่มเข้ามาผลิตนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในไทยมากยิ่งขึ้นเนาะมันก็เลยทำให้ตัวบริษัทเองครับก็อาจจะต้องมองหาสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าตอนนี้เขานำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับทีนี้ต้องมาดูแหละว่าเขาจะบริหารแล้วก็จัดการในส่วนของ margin ตรงนี้ยังไงเนาะแต่โดยภาพรวมนะครับมาร์คมองว่าในประมาณสามปีถึงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขายังทำผลประกอบการได้ดีถ้าเพื่อนๆดูเห็นไหมรูปแบบการจ่ายปันผลนะครับเขายังปันผลเท่าเดิมนะถ้าดูดีๆนะอยู่ที่ศูนย์ไม่ไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่บริษัทพลทำได้ดี นะครับคราวนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบทั้งหมดเลยเนาะเป็นภาพรวมขึ้นมานี่อันนี้คือสิ่งที่มาขึ้นมาให้เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นองค์ประกอบเนาะคราวนี้เราไปดูทรงกราฟดีกว่าว่าแล้วเราจะเข้าซื้อจังหวะไหนจะช้อนซื้อในตรงไหนดีอ่าก็ต้องบอกว่าในช่วงห้าสิบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเลนของเขาเนี่ยจะวิ่งตั้งแต่ สอง จุดสี่สี่ ครับขยับไปจนถึง สามจุดแปด ครับดังนั้นเนี่ย พอเราเห็นช่วง range แล้วว่าเอ้ย range มันเป็นภาพออกเป็น sideway เว้ยแต่เป็น sideway ที่แบบ sideway down ดังนั้นเนี่ยพอมันเป็น sideway down เนี่ยสำหรับการลงทุนหุ้นปันผลนะมามองว่าอ่ะอันเนี้ยเป็นจุดที่เราสามารถวางแผนได้จุดเริ่มต้นที่เราจะวางแผนครับกรอบแรกจะใช้ในโซน สองจุดหกแปด ครับจะเป็นกรอบแรกเพื่อที่จะลงทุนนะครับในกรอบแรกคราวนี้มันก็จะมีกรอบอื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็น stop loss หรือว่าจะเป็นตัวแนวต้านที่เราทำไว้ สองจุดห้าสี่ สองจุดสี่สี่ ไอ้สองกรอบเนี้ยจะเป็นแนวรับไม้ที่สองไม้ที่สามนะครับและหลังจากหลุดตรงนี้ก็อาจจะมีการแบ่งพอร์ตออกมาสักนิดนึงเนาะถ้าสมมุติมันขาดทุนลงไปหนักนะเออแต่เมื่อไหร่มันขยับขึ้นไป สองจุดแปด อันนี้เราอาจจะยังไม่ทำอะไรแต่ว่าอาจจะเป็นไม้แรกสำหรับคนที่ยังไม่เคยรับนะครับก็อาจจะมารับในโซนนี้ได้เนาะเพื่อเพิ่มความมั่นใจแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเส้น อี เอ็ม เอ แรกเออเส้น อี เอ็ม เอ แรกที่เป็นเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะครับก็อาจจะสบายใจได้ส่วนหนึ่งส่วนเส้นที่สองครับจะเป็นเส้น สองจุดเก้าสอง ครับจะเป็นกรอบแนวต้านถ้าคนที่แบบไม่อยากจะถือยาวก็แบ่งขายออกไปนะครับส่วนใครที่มองไกลหน่อยอยากจะคิดว่ามันน่าจะไปถึงต่อได้แล้วก็ อี พี เอส มันน่าจะขยับไปได้ดูจากงบติดตามกันมาเรื่อยๆในแต่ละไตรมาสเราก็สามารถวางแผนได้ก็ไปขายในโซนสามบาทก็ทำได้เหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยภาพนี้ครับทำให้พวกเราเห็นเนาะว่า ตัวพลเองเนี่ยมันย่อลงมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มีการพักฐานมาสักระยะหนึ่งเหมือนกันดังนั้นภาพนี้ครับเป็นภาพที่เราจะต้องไปลุยแล้วก็ไปตามกันต่อครับเพราะในสัญญาณ ตัว แมค ดี ตอนนี้ยังไม่มานะครับส่วน อาร์ เอส ไอ ก็ drop ลงไปพอสมควรเนาะก็อาจจะเป็นไม้แรกในการเข้าซื้อได้ก็เป็นจังหวะที่ดีครับมามองว่าช่วงปลายปีกับช่วงต้นปีเนี่ยเป็นช่วงที่หุ้นปันผลเนี่ยเขาสามารถที่จะลงทุนได้และยิ่งเศรษฐกิจมันซบเซาอันเนี้ยมันก็จะเป็นผลดีกับการลงทุนตลาดหุ้นไทยนะสำหรับมานะเพราะว่ามันทำให้เราเห็นแล้วครับว่าถ้าเราลงทุนในระยะยาวได้ตรงเนี้ย มันก็สามารถ return กลับมาเป็นกำไรได้เช่นเดียวกันนั่นเองอ่าอันนี้แหละครับก็จะเป็นกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นปันผลครับใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ เนาะก็ใครที่เพิ่งมาติดตามนะครับมาก็จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม รายการเนาะที่จะอัปเดตให้กับพวกเราในทุกๆวันเนาะก็กดไลค์ไว้กด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี นะครับก็จะมีรายการหุ้นปันผลอย่างนี้จะอัปเดตให้เดือนละหนึ่งครั้งนะครับเพื่อมาอัปเดตพอร์ตของเราแล้วก็อัปเดตหุ้นว่าเราจะตัวไหนวิ่งเข้ามาอยู่ในพอร์ตนะครับแล้วก็จะมีรายการหุ้นวันละตัวอ่าก็จะลงมาให้เรื่อยๆนะครับจะทยอยทำไปเรื่อยๆเนาะว่าวันละตัวตัวไหนดีอัปเดตแบบไหนมีกราฟยังไงมีข้อมูลอะไรนะครับแล้วก็อีกรายการที่เป็นเสริมเพิ่มเติมเนาะก็จะเป็นพวกห้าหุ้นปันผลที่อ่าเพื่อนๆลองกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับก็จะเป็นข้อมูลหุ้นปันผลที่แบบไม่ได้มาตามกระแสเลยอาจจะเป็นหุ้นแบบที่บางคนอาจจะอยู่นอกกระแสไม่ได้แบบอิงกับคนอื่นเนาะก็เป็นสิ่งที่มาทำการบ้านมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นพวกหุ้นเติบโตหุ้น growth พวกนี้ครับหุ้น turnaround เดี๋ยวจะพยายามทำเข้ามาให้เรื่อยๆเนาะเพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้มีช่องทางนะครับจะได้มีทางเลือกในการลงทุนตลาดหุ้นไทยนั่นเอง ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับหุ้นปันผล อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ครับ ก็ครบรอบ สอง ปีเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับ ใครที่เพิ่งมาติดตามก็ Follow กันไปแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นเอง ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ